ไปนอน
เอา
บ่ได้ว่าเด้อ มานอนเนาะ สิหยัง
สบายดีพี่น้อง พ่อน้องเท็นมาฮอดลุยงานเลย
บ่ บ่ บ่
สองคนกะ 90 แม่ใหญ่กับผัวกะ แล้วนี่หาค่ำก็สิบ่ฮอดบ่ร้อย ก็ได้แสนหนึ่งแล้วแม่ใหญ่
โอ้ย ก็ได้เงินไปซื้อโซ่รถแล้วซั่นเนาะ
เออ มึงเอาโลดนี่ มึงได้ 50 มัด กูก็ให้ 50 พันเนาะ ลกเอาไว้โลด
ข้าวมึงบ่ต้องกิน
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห ถ่ายรูปแบบเมีย หนึ่ง สอง สาม แม่ใหญ่มึงดูนี่ คู่ลูกเขยกับคู่แม่นี่มันเกินไปแล้วนะนี่ อันนี้ไอ้หลังแล้วก็ลกกล้าไว้ แม่ใหญ่เอาโลดเจ้าน่ะแสนหนึ่งกับผัว
ปันกัน
แสนหนึ่งกับผัวนะอีแม่
เอาโซ่รถโซ่หนึ่งพอนะ
ลูกให้สุดหนึ่งแม่ ถ้าถืกเลขเด้
ถืกเลข
ไปกินอยู่อะ
จะกินของสีชมพูนะ มื้อนี้บักห่าดำเฮ็ดเวียกเข้ามาจนนอนบ่ได้ เนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย สติงลูกเจ้านี่
กะลูกกู มึงว่าลูกไผ
มึงแนวใด ลกกล้านี่ ลก
น้องสิคาย น้องสิคาย
ลกให้ไหม
หล่า อย่าเฮ็ดได้นะลูก มันบ่งามลูก มันบ่งาม อย่าเหยียบกล้าลูก มันบ่งาม เขาได้เลี้ยงบักหำนะ โอ้ย ใครดอก ผัวลกเมียมัด ผู้มีแต่ผัวไว
ลกเข้ากันนะเฮา
เออ ก็เข้าโลดแล้ว
หนูลกเข้ากันนะเนาะ ได้กับปันกัน คนละ 10 พัน
โอ้ย
อ้าว
หนามสิปักมือ
เอาคนละ 10 มัดเนาะ
10 พัน กูบ่จ่ายได้ คำบ่ฮอด 50
โอ้ สติงขี้โกง
ไปขี้โกงหยัง 10 มัดสิจ่ายหยังเนาะแม่ใหญ่ อันผัวกับเมียเขาเจ้าให้ได้ละ 2,000 ตั้งสงอก หั่นน่ะนะ มัดละ 1,000 กีบ
โน่ โน่ มาลกพี้โน่ มาลกพี้
นี่บอกลุงเทนลกกล้าน่ะอ้วนทางเบิ่ง
อย่าเฮ็ด
มาลกบ่เป็นหยัง
ผมลกเป็นแต่มัดไม่เป็นนะ
เออ ให้แม่มัด
มัดไม่เป็น
ให้แม่มัน
ลกได้แต่มัดบ่ คือการไปนอนเนี่ยก็ลก ลกเนี่ย ลกพอลกก็ยังลกกล้าบ่เก่ง แก้วเสือกมัดกล้า
ได้อยู่เรื่อยๆ นิดๆ
อ้วน อ้วนก็ 25 ไอ้โน่ก็ 25 ก็ 50
บ่ ขายเขาคนละ 50 เขาก็ได้คนละ 50 พัน กับเงินบาทก็ 70 บาท
โอ้ ตอนไปเกี่ยวข้าววันนั้นเลยครึ่งวันโดนเขาด่าอีก โดนด่าไปพอได้ 80 บาทอีก
ชุดเสียเงินกีบเงินบาท
เดินทะเลกลับบ้านเลย
ก็ได้ยังมันจุบโซ่รถ
มึงก็ลกให้มันจุบโซ่รถมึง
บ่ตายได้อยู่ดอกเนาะ
เออ มันกะตีแตกอยู่เนาะแม่ใหญ่เนาะ อู้ เฮาเสียดายนะหั่นนะ งัวกินน่ะงามแท้ๆ จะแม่นได้เป็นร้อยผู้จักตานี่
ปีมาดำนาก็เริ่มซะ เฮาก็ได้ ช่วยเป็นคนแรกในเฮือนเนาะสาวติง
แม่ใหญ่ ผัวสิดำนามื้อใดซะแม่ใหญ่
จะพ่อเนาะสาวติง
มื้ออื่นหลกกล้า
โอ้ย เฮ้ย สิดำมื้อเดียวกับเมียติเฮ้ยเดี๋ยวนี้
สาวติง
แม่นแล้ว
อ้าว ไผสิได้ซ่อยไผบัดนี้ ผัวเมียเพิ่น
ขี่รถนี่เหยียบร้อยแล้วเนาะ
หยัง
จักนานตาย จังพ่อเจ้าจังบอกให้เหยียบร้อยตลอด
เมียก็สิหลกกล้ามื้ออื่นบ่แม่ใหญ่ นั่นได้สิได้ซ่อยกันบัดนี้ผัวเมียเพิ่น กะเอาซ่อยเมียก่อน แล้วเมียจั่งไปหาผัวเนาะแม่ใหญ่ เมียแล้ว แล้วก็ไปซ่อยผัว
สิหลกมาเตะบาดเดียวมันก็บ่ได้สาวติง กะเบิ่งหลังมือลงมา
ไผสิไปตีใส่มือ เขาก็โกะ แล้วก็เตะ
ตี ตีใส่หลังมือ
หลกกล้ามื้ออื่น
สาวติงน่ะ เปิดเพลงให้ได้ ขัดจังหวะเฮาตลอด
ขัดจังหวะหยัง ป้า สิ 4 โมงแล้ว ยังบ่ได้ของเล่นๆ ได้
4 โมง ยังบ่ได้นั่น ยังบ่ได้หลกกล้า บ่ได้หลกกล้าพอมา
อย่าถิ่มในกะแจนะลูก เอามาละ
เปลี่ยนใหม่ซะเลยสาวติง พวงกะแจ
พวงกะแจไส
แจลูกประผา
โอ้ย ไปเปลี่ยนมาหยังก่อน
ของไผกะถืก ของไผกะถืก
มาลูก กะแจแม่นะลูก
อันนั้นมันรวมแล้วสาวติง เอาไม้ก็ยังได้ของเจ้านะ
โอ้ย
ไม้เกิดก็ยังได้
โดย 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 โอ้ ผัวเมียเขาเจ้าคู่เข่าหลกโลด
ไอ้โน่เขาคือไปตีไก่แท้น่
ะ เออ กูย่านได้ 10 บาท อันนี้นี่บักอ้วนกับบักโน่นี่
ก็เฮาบ่ได้ว่าเหรียญนะ
ลกไฮ่หนึ่งเขาไปตีไฮ่หนึ่งวะ
กูย่านสองคนต่อ 10 บาทอยู่ กูเบิ่งคักเลย
ดำนะไคดำอันนี้เฮามาหลกกล้า มื้ออื่นไถเฮาเด้อ สิไปดำผู้เดียว ดำสองคนกับบักโน่
ไอ้โน่ มื้ออื่นนะไปหาหน่อไม้กับลุง
บ่นะ
บ่นะทางนี้
บ่นะ บ่ให้บักโน่ไป
บ่แม่ กล้าอยู่นาน่ะงามบ่
เออ งาม
บ่ได้บ่
ไปเตะใส่ป้านี่
ย้ายบ่อนแล้ว
หมอน
น่ะ
พี้ พี้ หม่องมันตีแตกนะ อ้วนมาพี้ มาพี้ ไอ้โน่มาพี้ ตีแตกจากๆ นี่
อันนี้ตีหัวบ่แตก
เออ มา อย่ามา ให้ลุงเทนหลกโลด หม่องตีบ่แตกนะ บักอ้วน มึงเอาหยังมาตีหัวกูนะ บ่ มึงเอาหยังมาตีหัวกู
เบิ่งลูกเจ้าแกว่งไปแกว่งมาอยู่
บักกอนพี้บ่เฮ็ดนะ อย่าเฮ็ดอ้ายลูก อย่าเฮ็ดอ้าย
มาไอ้คนนี้
ละ ละ
กล้าสิพอหน้าอยู่บ่นี่
โอ้ย
โอ้ บักเหี้ยนี่เต็มเบิดกูโน่
เอ้า
เบิ่งแน่ผู้
พ่อยังได้ยังสามตา สี่ตายังบ่ได้จก เออ ยังสาม สี่ ห้า หก หกตา
โอ้ เอาไปดำนามาก่อนเถอะ
มันก็สิได้
มาก่อน
นี่มาติ
มันสิได้ไปดำอีหลีได้นี่
แม่บอกนั่นแล้ว
มันห่าง
เบิ่งเช้า
ห่างขยะขยะเลย
บ่ กล้าก็ทอดดีๆก็หมุ่นจนเบิด
ชูมันหัวอีกเด้อชู เมือเด้อ มาหาสินเด้
อ เมือโลด เมือโลด เมือโลด
แก้ แก้
เมือโลด
โอ้ ไปเลย ไปเลย
เมือโลด
เออ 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 ให้มันไปวัดเขากกก่อนนะ ให้กูได้นะ เออ กะนำมาจับให้กูได้นะ กูสิหัวมึง เอ้า ล้มใส่น้ำ เอ้า หัวอีกสู เพิ่นว่าเขาหยอกเพิ่นสู
มาแลกหาควายให้หน่อยเนาะ
ก่อน ควายชนเด้
เจน ลัดอันแน่เลยสิเมือแล้ว โอ้ ได้หาสี่มอกแล้วแม่ใหญ่
ลูกเขยกับลูกเขย
เอ้า
สาวใหญ่บ่ทันได้จักมัด
เจน เฮ้ย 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 เบิ่ง เมือ โอ้ย มีเล่นน้ำอีกสู ไปจ่องเล่นน้ำอีก ลัดอันแน่
โอ้ อันฮู้แน่นี่มาลกกินให้ได้มัดหนึ่งบ่จัก ตะกี้เขาบ่บอกเฮา
เอาตั้งแต่นั้นมันก็ นี่ทางนี้นะงามงามพี่น้อง เป็นไง มีแต่กีบๆ อู้ ทางนี้นะ บักงามๆนะพี่น้อง ดู งัวกินนะไปเคิ่ง เมือ เมือ โอ้ย อยู่กับสอบ่ได้เวียกได้งาน หาแก่งขี้ดิน หาตีเขาอยู่ ผู้ มึงดูงาม อันนี้ผู้ มึงดู มีแต่กีบๆ งัวกิน
มีตัวดื้อๆ นะสาวน้อง
สามโต ไปเมือ ไปแม่ โอ้ เด้ หามอกแล้วเป็นไง
เมียก็สิได้แสนหนึ่งเลยเนาะ
อ่ะ ไผโทรมา โทรศัพท์ไผ ของแม่ใหญ่บ่
ให้มันมาทวงหนี้แหละ บ่แม่น โอ้ ลูกชาย
ถึงยังแล้วบ่ มดแดงเด้อในตีนน่ะเด้อ
ครับผม แม่ถึงบ้านแล้วครับ
โทรมาหาแม่ ยังยืนลงไปเมือ
ตีอยู่ในน้ำ
เมือแม่
สาว
ไปแล้วพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง หลกกล้าก่อนจักมัดจักใด
ได้กินได้ผู้จักมัดเด้อ ย่านได้ผู้ละ 10 มัดดีอยู่